ให้เห็นขาคนไหมล่ะ
ตำเผ็ด ตะไคร้ลงไป ยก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 มาเนี่ย อันนี้เป็นมะกระถินครับ มะเขือคืนพี่น้อง ลำข่า ใส่ลงไป เออปลาแดกใส่ลงไปบ่นี้ของแซ่บบ่นี้ของนัวได้เนี่ย ตอนใส่น้ำ นี่ นะ ของนัว น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง อ่าตามมา
อ่ามะขามเปียกใส่ลงไปบัดนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ตามมาด้วย เม็ดมะกะถิน กับมะเขือคืน สุก เออ หอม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 
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเอาอาสู้คู่สุคนครับผม พ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้กับสไตล์บ่าววุธ Channel พี่น้อง อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำลำข่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เคยกินอยู่บ่ครับพี่น้อง ตำลำข่าพี่น้อง แกมครับผักนางเลือดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ นะ มักทั่วก็มีพี่น้อง กินเมี่ยงพี่น้อง กับบรรยากาศนี่ครับ ข้างกองฟางนี่แหละ มื้อนี้อัดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ มักสมอก็มี มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ก็สิอัดเฟืองต่อ ห่อเลยพี่น้อง นี่ อืม ตำลำข่าพี่น้องสไตล์ บ่าววุธ คนตำแล้วนางเอกตำพี่น้อง อืม พักเครื่องน้ำพี่น้องมาเลย พักเที่ยงเลยได้ไหม บรรยากาศ อ่า สมจิต มีลมไปปล่อยพี่น้องมาเนี่ย เสียงลมปุ๊กๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงวะช่วงวะบาทเนี่ยพี่น้อง รีบอัดเฟืองพี่น้อง เดี๋ยวฝนมาห้ามก่อน โอ้เวียมาผีมามามา มาลูก มากินตำลำข่าน้ำพ่อนี่มา เดี๋ยวลูกชายมาแล้วครับ ยับเอากระบาดนี่ อืม มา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  บ่ไงหลังดอกมันนี่มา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  มาตรฐานมานี่มาฐานมาฐาน เร็วเร็วเร็ว มาฐานมานี่ บ่มีไงหลังนี่ มา ลำน้ำข่า กินแล้วอัดเฟืองต่อนะ กินมักสโมมันนั่นไงหลังมันนี้บ่มีไงหลังมัน ก็นั่งแก็บมาตรฐาน ถูกไหม อ้าวจัดการคนเดียวเลย เพราะว่ากินลายแล้ว มาที่หลังกินบ้านนี่ นั่งกินท่าเด้อ ได้รีบมาบ่ เดี๋ยวกินลายไปได้ได้เล่นกับป้าบ่ทันได้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมเนาะ ไว้ตามติดตามต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ